What a friend we have in Allah. What a friend we have in Allah. What a friend we have in Allah.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำเป็นเท่ครับ รายการอาหารสร้างสรรค์ รายการนี้ทำให้คุณผู้ชมนั้น สามารถทำอาหารจานโปรดอย่างง่ายๆครับ เพียง 2 มือและ 1 ใจของคุณผู้ชม วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมานอกสถานที่อีกครั้งหนึ่งครับ ผมอยู่ที่ร้านระเบียงบังครับ อยู่แถว หลังรามคำแหงเนี่ยนะครับ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดครับ เน้น วัตถุดิบที่สด แล้วที่สำคัญนะครับ ความแตกต่างของเขาคือเป็นร้านอาหารมุสลิมแท้ๆครับ ที่ให้บรรยากาศของความเป็น modern ซีฟู้ดและความเป็น modern ที่มาที่ไปของร้านนี้เป็นยังไง อยากให้คุณผู้ชมติดตามชมในช่วงหน้าครับ
What a friend we have in Allah. Call to Him who answers prayer. All around me sand is sinking.
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับผมอย่างไม่น่าเชื่อครับ ผมอยู่กับมูฮัมหมัดกาดาฟีสลามอะลัยกุมครับ
ว่าอะลัยกุมุสสลาม
ครับผม กาดาฟีครับ
ครับ
อยากให้ เล่านิดนึงว่าความเป็นมาเป็นไปของร้านเนี่ยครับ มันเริ่มต้นยังไงครับ
ร้านนี้จริงๆผมมี ร้านเนื้อกระทะอะครับ
ร้านเนื้อกระทะ
ขึ้นมาก่อนเปิดขึ้นมาก่อนเปิดจากการที่ประสบการณ์น้อยครับเริ่มจากการที่ ยังทำอาหารอะไรไม่เป็นก็เลยคิดว่าการที่ทำเนื้อกระทะให้คนไปทำอาหารบนโต๊ะ
ครับ
เรามอบหน้าที่การทำให้เป็นของลูกค้าครับ
อ๋อฮะ
อันนั้นเป็นร้านแรกเพราะว่าประสบการณ์ยังน้อย
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นร้านต่อมาครับเพราะคิดว่า เวลามัน ที่เราผ่านมาครับเราก็สั่งสมประสบการณ์มาแล้ว
อือฮึ
อันนี้ก็เลยอยากเปิดทำเป็นร้านอาหารซีฟู้ด
ชื่อร้านว่า
ระเบียงบังครับ
ยังไงครับถึงได้มาตั้งชื่อนี้ได้
ก็คิดเหมือนเดิมแหละครับคิดเหมือนเดิมว่าเราจะหาชื่ออะไรดีวะแล้วก็มองตอนทำร้านก็ยังไม่ได้มีชื่อร้านหรอกครับจนทำร้านใกล้จะเสร็จร้านเรามีระเบียงก็ให้เป็นระเบียงดีกว่าระเบียงอะไรดีวะระเบียง บังละกันเพราะระเบียงมันอยู่หน้าร้านนะครับมันก็
นะฮะ
แต่มันก็จะไม่บังหรอกครับจริงๆมันก็เป็นวิวหน้าร้าน <laughs> แต่ผมก็ตั้งชื่อมาว่าระเบียงมันบังเพราะว่า
อ๋อตรงนี้คือบริเวณข้างหน้านี่คือระเบียง
มัน ใช่ครับมีระเบียงก็มีที่นั่งด้วยเราตั้งเป็นที่นั่งด้วยคนที่อยู่ข้างหน้าถ้าสูงหน่อยก็อาจจะบังคนข้างหลังบังวิวอะไรเงี้ยครับ
ในอนาคตไม่แน่อาจจะตั้งโต๊ะหรือเปล่าหรือว่าไงหรือเราจะปล่อยไว้อย่างนี้
ก็เลย ใช่ครับ รอให้ ผม มีเงินอีกนิดนึงผมจะซื้อโต๊ะเพิ่มครับตอนนี้เงินหมดตอนนี้ทำร้านหมดครับยังไม่ได้เปิดร้านครับพยายามที่จะเปิดให้ได้
มีไงอย่างนี้นึง <laughs>
เร็วเร็วที่สุดครับวันที่ 17 ครับ 17อินชาอัลลอฮ์ครับวันที่ 17เดือนนี้
เร็วที่สุด อินชาอัลลอฮ์นะ 17เดือน ตุลา 17 เดือนตุลาน่าจะเปิดเป็น
ตุลาครับ ครับหลังอีดไปแป๊บหนึ่งหลังอีด2วัน
หลังอีก2 วันน่าจะเปิดเป็นทางการได้อินชาอัลลอฮ์
ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ
นี่เรามาพูดถึงตรงนี้ดีกว่าว่า จุดที่กาดาฟีเนี่ยให้มีความสนใจเกี่ยวกับอาหารหรือว่า
อือฮึ
อะไรที่เป็นแรงจุดประกายในการ ทำธุรกิจอาหารของเรา
จริงๆก็ที่ผมบอกไว้แล้วว่าผมมีร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วเปิดประมาณ5 ปีแล้วแต่ว่า
อือฮึ
ยังไม่มีฝีมือด้านอาหารแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยยังไม่คิดจะเปิดร้านอื่นเลยคิดว่าตรงนั้นแหละ มันก็เรามีความสามารถแค่นั้นแหละ แล้วก็เราให้ครับเราให้วันหนึ่งผมจะต้องพี่สาวผมได้ทุนวิจัยไปทำวิจัยที่อังกฤษครับ แล้ว ไม่มีคนดูแลครับคือสามีเขาก็ติดธุระ ก็คือต้องเป็นหน้าที่ของเราแล้วที่เราจะต้องไป
เป็นหน้าที่ของม้ารอมไปเขาเรียกม้ารอมไป
ใช่ครับ ก็ไปก่อนครับไปหาที่พักหาอะไรให้พี่สาว ไปก่อนแล้วก็ลงเรียนภาษาไว้เรียนภาษาก็เรียนวันละแค่3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับมีเวลาว่างเยอะ
อ่าครับผม
ก็เลยได้มีโอกาสไป หางานทำครับ
อือฮึ
ทำงาน ใน
ในร้านอาหารเนี่ยแหละมันเด็กไทย
เหมือนเด็กไทยเหมือน ใช่ความคิดแรกเลยที่เด็กไทยที่ไปเรียนที่อังกฤษแล้วมีเวลาว่างก็เนี่ยแหละฮะก็จะไปทำงานในร้านอาหาร
เป็นร้านสไตล์ไหนที่ไปทำตอนนั้น
ของร้านอาหารผมที่ไปทำร้านแรกเลยเป็นร้านอาหารไทยครับอาหารไทยเลยพอผมไปสมัคร
อาหารไทย
ก็อันเราให้เหมือนกันครับอันทำละเป็นร้านอาหารไทยที่มีเจ้าของเป็นบังกลาเทศครับ
อ๋อ
อาหารในนั้นก็เลยเป็นอาหารไทยฮาลาล
แล้วตอนนั้นคือไปทำนี่คือเราก็ไปช่วยเขาไปอยู่ในส่วนไหนของร้านนะครับ
ไปอยู่เริ่มมาจากเตรียมของครับหั่นผักหั่นปลาหั่นไก่
ก็คืออยู่ในครัวเนี่ยแหละ
อยู่ในครัว อยู่ในครัวเตรียมของครับ ก็เตรียมไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปทำมาก็เชฟเหนื่อยครับ
เชฟเหนื่อย
เชฟเหนื่อย
แล้วยังไง
ก็ <laughs> เริ่มให้โอกาสเราครับบอกว่าเราลองมาทำดีกว่าเราลองมาทำตรงเนี้ย เราลองขึ้นมาผัด
อ่าฮะอ๋ออือฮึ
ทำอาหารดู ก็เลยได้เป็นโอกาสที่ ผมได้มีประสบการณ์มากขึ้นผมก็บอกว่าโอเคงั้นผมทำได้ ผมยังไม่เหนื่อย
โอเคก็คือเริ่มจากมีการเตรียมอาหารมาให้เชฟ
อืม ครับใช่
แล้วสักพักหนึ่งเราก็ขึ้นมาทำใน
ใช่ครับ
ช่วยช่วยเชฟทำเลย
ครับ
ในจุดนั้นก็คือในระหว่างนั้นเหมือนกับเราก็ได้เห็นพวกเรียนรู้ process วิธีการต่างๆการบริหารห้องครัว
เรียนรู้ วิธีการครับใช่ ครับการบริหารห้องครัวการสต็อกของการอะไรที่ผมยังไม่เคยรู้เลยแล้วผมคิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญ
การสต็อกของ
ในการเปิดร้านอาหารเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ผมแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรครับตอนนั้นก็เหมือนคนทำงานที่ได้เงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทั่วไป
ใช่ฮะ
ครับ แล้วก็
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นพอกลับมาประเทศไทยครับรู้สึกว่าร้านเก่าเนี่ยมันเริ่มอยู่ตัวแล้ว เริ่ม เริ่มมีเวลาว่างมากขึ้นแล้ว
อ่าฮะ
มาอยู่ได้สักประมาณ 9 เดือน ครับผมก็10 เดือนอะไรประมาณนี้ผมก็เริ่มคิดว่าผมอยากจะเปิดร้านอาหารที่เป็นสไตล์ของสวนอาหารหรือว่าซีฟู้ดเพราะว่าจุดเริ่มต้นมาจาก
อืมฮึ
อยากจะทานอาหารซีฟู้ดกับ พ่อแม่ครับ
หาไม่มี
ก็หาไม่มีในกรุงเทพหายากมาก
อ่าฮะ
บางทีอยากไปจริงๆก็ต้องไปตามต่างจังหวัดอะครับที่มีร้านมุสลิมอยู่ริมทะเลอะไรเงี้ยครับก็มีอยู่หลายๆร้าน
ครับผมครับผม อือฮึ
ก็ไปกินตามนั้นแต่ว่า ถ้าอยากกินมื้ออาหารมื้อเย็นเล็กๆอยากกินกันในครอบครัวผมก็เลยคิดว่า งั้นผมอยากจะเปิดละ อยากจะเปิดเพื่ออาจจะมีคนคิดเหมือนกันกับผมอาจจะมีมุสลิมหลายๆบ้านคิดเหมือนกันกับผมว่า อยากจะมาทานอาหารทะเลเป็นอาหารเย็น
อ่า ใช่และอ่า
มื้อเล็กๆใกล้ๆราคาไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมีอาหารทะเลสดๆผม วางแผนไว้ที่จะทำบ่อปลาด้วยครับบ่อปลาบ่อปูบ่อกุ้งอะครับในร้านนี่แหละเป็น
ในพื้นที่นี้เลย
ใช่เป็นถังพลาสติกไม่ใหญ่หรอกครับแต่ว่าเลี้ยงให้มันมีชีวิตมันจะได้
ได้สดเลย
รักษาความสดได้นาน
โอ้โห ไอเดียเขาเรียกว่าเป็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร
อืม ครับ
โอเคเลยแล้วก็เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้จะเข้าครัวให้คุณผู้ชมดูด้วยวันนี้
วันนี้ผมจะทำ
มีเมนูอะไร
ยำกุ้งสะดุ้งฮะ
สะดุ้ง
ครับ ทั้งรสชาติทั้งลักษณะของเนื้อกุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ สะดุ้งน้ำเดือดแล้วก็สะดุ้งน้ำมันอีกทีหนึ่ง
แต่วัตถุดิบสดเลยนะ
เดี๋ยวลองชิม
วัตถุดิบสดๆเลย
สดครับสดสด
และความสะดุ้งเป็นยังไงต้องให้คุณผู้ชมเขาติดตามชม
ต้องติดตามครับ
ต้องติดตามคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปดูกันในครัวกันครับว่ามันสะดุ้งยังไง
What a friend we have in Allah.
คุณผู้ชมครับ ผมยังอยู่กับกาดาฟี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้เขาจะนำเสนอเมนูอะไรเขาจะลองทำให้เราดูกันครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันฮะตรงนี้
ยำกุ้งสะดุ้งครับ
สะดุ้งเลย
สะดุ้ง
สะดุ้ง เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราแนะนำวัตถุดิบคุณผู้ชมก่อนดีกว่าสำหรับ
ได้ครับ
กุ้งสะดุ้งนี้
ได้
แน่นอนต้องมีกุ้ง
มีกุ้ง
มีกุ้ง
มี พริกขี้หนูครับขิงหอมแดง
ขิง ครับผม
มะนาวครับตะไคร้พริกขี้หนูแห้งทอดครับ
พริกขี้หนูแห้งทอดด้วย
ครับแล้วก็ใบมะกรูดทอด
ใบมะกรูดทอดก็คือสมุนไพรไทยค่อนข้างครบเลยในจานนี้
ใช่ครับ
ครับผม
เมนูนี้สำหรับผู้หญิงก็ทานสะดวก
ผู้หญิงรสก็คือจะออกเป็นลักษณะยำๆเปรี้ยวๆมีเปรี้ยวมีหวานมีเผ็ด
เปรี้ยวๆครับ ใช่ ใช่
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเริ่มต้นยังไงดีฮะเราเริ่มต้นกันก่อน
เราจะนำกุ้งครับกุ้งปอกเปลือกนะครับกุ้งเราจะปอกเปลือกก่อนแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะเอามาลวกก่อน
อ่า โอเคเหรอเดี๋ยว
จุดไฟเลย
จุดไฟเลย
เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดครับ
โอเค ไฟแรงไฟแรงดีมากเลยอ่ะไอ้ที่เรียกว่าสะดุ้งเนี่ย สะดุ้งนี่คือกุ้งสะดุ้งหรือว่าคนกินสะดุ้งนะเนี่ย
เออจริงๆผมว่ามันเป็นที่รสชาติของมันด้วยนะแล้วก็กุ้งอ่ะเราลวกพอสุกครับเราจะไม่ถึงกับสุกมาก
ก็เรียกว่าลักษณะคล้ายๆสะดุ้ง
เหมือนสะดุ้งสะดุ้งน้ำใช่ครับ
ให้มันสะดุ้งนิดนึง
ใช่
คนกินก็สะดุ้งด้วย
คนกินก็สะดุ้งจากรสชาติ
และกุ้งเองก็สะดุ้งด้วยโอเคได้อยู่ได้อยู่
สะดุ้งอืม
คือเดี๋ยวหลังจากลวกเนี่ย
ครับเราก็จะทอดเลยเอาเรียกว่าเหมือนลักษณะคล้ายๆการทอดครับลวกน้ำมันอีกทีหนึ่ง ให้กุ้งมันสวยน้ำเดือดละเราทอดเลยเราลวกเลย
อ๋อ
ลวกให้พอสุกครับ
ก็คือนิดนึง พอสุกคือแค่พอเปลี่ยนสีนิดนึง
อ่ะฮะ ลวกให้พอเปลี่ยนสี ปิดไฟเลย
ครับผม
เอาน้ำออกเลย
เอาตรง
ขอโทษนะครับ
ครับผมครับผม
อ่ะ
กาดาฟี่ลวกแล้วทำไงต่อครับเนี่ย
ตอนนี้ลวกแล้วนะครับลวกพอสะดุ้ง
ลวกแล้ว พอสะดุ้ง
น้ำเราก็จะลงมาทอดต่อ
โอเค
ทอดก็ทอดไม่นานครับ
สไตล์สะดุ้งเหมือนกัน
ตายสะดุ้งเหมือนกันใช่
สะดุ้งน้ำมัน
ใช่
เอาเลยฮะ
น้ำมันก็ไฟกลางครับ
ไฟกลางครับผม
แต่ผมเผลอเริ่มร้อนไปหน่อยละ
เริ่มร้อนไปแล้วเอากะว่าสะดุ้งพอผมมาเสียว
พอเลยพอเลยแค่นี้
เรียกว่าสะดุ้งจริงๆสมชื่อ
เพราะ ว่าน้ำมันกระเด็นผมก็เลยทอดแค่นี้
อ๋อ
พอแค่นี้เสร็จละเราเสร็จละ
มันได้สะดุ้งแล้วล่ะโอเคเราพักไว้
สะดุ้งละ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้นะครับเราก็นำกุ้งไปสะดุ้งเรียบร้อยแล้วเราไปสะดุ้งตัวน้ำมานิดนึงนะฮะแล้วก็ไปสะดุ้งน้ำมัน
ครับ น้ำมันอีกนิดนึงฮะ
อีกนิดนึง เนี่ยขั้นตอนนี้เมื่อกี้กาดาฟี่บอกผมทำไมกาดาฟี่ถึงใช้เทคนิคตรงนั้น
เพื่อที่จะให้กุ้งมันรัดตัวครับน้ำมันจะทำให้กุ้งมันรัดตัวหลังจากการลวกมันจะกุ้งจะไม่ค่อยรัดตัวเท่าไหร่ฮะ
คือเดิมทีมันเป็นเราใช้กุ้งสด
กุ้งสดใช่
มันก็เลยต้องมีเทคนิคนิดนึง
เทคนิคนิดนึงทำให้กุ้งมันเด้งครับลักษณะจะคล้ายๆกุ้งแช่แข็ง
กุ้งแช่แข็งใช่ผมสังเกตเหมือนกันเราใช้กุ้งแช่แข็งเนี่ยบางทีทำกับข้าวเนี่ยกุ้งมันจะเด้ง
ครับ อือฮึ ใช่
ซึ่งผมว่านั่นจริงๆเขาใส่สารอะไรบางอย่างในนั้นถูกต้องป่ะ
ฟอสเฟตครับ
ฟอสเฟตแต่เราใช้เทคนิคธรรมชาติเลย
อือฮึ ใช่ครับ
ล้วนๆ เห็นว่าเริ่มตั้งแต่การล้างกุ้ง
ล้างกุ้งก็จะล้างด้วยแป้งมันนิดหน่อยครับ
แป้งมันคือเราปอกเปลือกกุ้งเรียบร้อยผ่าหลังเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ล้างด้วยแป้งมันหน่อย
ใช่
เตรียมไว้สำหรับการทำอาหาร
อือฮึ
อย่างเช่นเมื่อกี้โอเคตอนนี้เราก็ได้กุ้งมาแล้วคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ทีนี้ ไอตัวคราวนี้เราจะมาคลุกน้ำยำกัน
ใช่นะ
ทำเครื่อง
จะมี
มีอะไรบ้างฮะ
เครื่องที่เราบอกไปตอนแรกครับเครื่องสมุนไพรที่เราบอกไปตอนแรกก็สมุนไพรไทยมะนาวหอมแดงขิง
โอเคครับผม มะนาว
พริกซอยตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดทอดครับ
ครับ ใบมะกรูด
พริกแห้งทอดครับ
พริกแห้งทอด
ครับผม
แล้วก็มีตัวนี้เป็นปลาหมึกป่ะฮะ
ปลาหมึกวงครับ
เป็นปลาหมึกวง
ปลาหมึกวงกับกุ้งแห้ง
กับกุ้งแห้งอ๋อใช้สองอย่างเลยปลาหมึกวงกับกุ้งแห้งทอดเหรอฮะตัวนี้
ครับ ครับเพิ่มรสชาติทอด
ทอดไปแล้ว
ครับทอดไปแล้วครับ
โอเค แล้วในส่วนของตัวน้ำยำนะฮะ
น้ำยำตัวนี้นะครับก็จะเป็นสูตรของทางร้าน
สูตรของทางร้าน
สูตรลับ
สูตรลับของทางร้านแต่ไม่ลับเท่าไหร่
แต่ไม่ลับเท่าไหร่เพราะว่าจะบอกวันนี้
บอกวันนี้เลยที่นี่ร้านยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการด้วย
ครับ ก็ ใช่ครับ บอกเลย
แต่ว่า บอกเลย
ครับก็มี น้ำปลาครับ
น้ำปลา
มะนาว
มะนาว
น้ำตาลปี๊บครับ
น้ำตาลปี๊บ
แล้วก็มีผงซุปไก่อะครับ
มีผงซุปไก่
ใช่
โอเคแต่ว่าเรื่องของการสัดส่วนอะไรอันนี้มันเป็นเทคนิคโดยเฉพาะอีกทีหนึ่ง
ครับ
ต้องให้คุณผู้ชมมาชิมที่ร้านอีกทีละ
ต้องผมว่ารสชาติแต่ละคนก็ ปรุงตามชอบดีกว่าครับ
คุณตามชอบ
ใช่ครับผมจะปรุงรสชาติไว้กลางๆ ที่ทานง่ายที่สุดครับ
ที่ทานง่ายเดี๋ยวเราชิมดูเราก็รู้ละว่าอะไรนำอะไรยังไงสำหรับสูตรของทางร้าน
อือฮึโอเค ครับ ครับ
ทีนี้ก็คือเดี๋ยวเรามา
คลุกเลย
คลุกเลยโอเคครับผม มา
เราก็เริ่มจากใส่ของสดที่เราเตรียมไว้นะครับเครื่องแกะ
สมุนไพรอย่าง
สมุนไพรที่เราเตรียมไว้
มะนาวก่อนเราเริ่มจากมะนาวก่อน
มะนาว ชอบอันไหนเยอะก็ใส่เยอะ ผมก็จะใส่ประมาณใกล้ๆกันครับทุกอย่างใส่
สัดส่วนพอๆกันเลย
ประมาณนี้ใช่พอๆกันครับ ตะไคร้ครับ
ครับ
ตะไคร้ใส่เยอะหน่อยผมชอบ แล้วก็พริกสด พริกสดใส่ไม่มากเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่มทีหลังได้ครับถ้าจะอยากทานเผ็ดก็เพิ่มทีหลังอันเนี้ยเราใส่
กลางๆไว้ก่อน ครับผม
เครื่องสมุนไพรที่เรา บอกไปตะกี้ครับใส่รวมกันแล้วก็ใส่น้ำยำเลย
ครับโอเคเรียบร้อย ครับผม
น้ำยำที่เราผสมแล้วครับก็เครื่องผสมก็อย่างที่พูดไปตะกี้แหละ3 ช้อนผมจะใส่3ช้อน
ครับ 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 ก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะได้นั่นแหละประมาณนั้นครับผม
ครับ
มันก็จะออกมาคลุกคลิกเป็นน้ำคลุกคลิกอยู่ในจานประมาณนั้น
แล้วก็คลุกเลย ครับ แล้วเราก็จะใส่ของตัวนี้ครับของทอดกรอบของเราที่เตรียมไว้เราใส่ทีหลังเราใส่เป็นอย่างสุดท้าย
แล้วคลุก ครับ
ก่อนที่จะขึ้น ก่อนที่จะคลุกกับกุ้งอะครับเพราะว่า
ครับผม
มันจะได้ยังกรอบอยู่นาน มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกทีหนึ่ง
ก็มีเม็ดมะม่วงครับผมครับผมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย ก็คือครบเครื่องเลย
ครับ จะได้ความมันจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ครับ
แล้วเราก็ใส่กุ้งครับคลุกเลย
ครับผม
ประมาณนี้
ครับผม กุ้งตัวใหญ่มากอะผมต้องบอกว่ากุ้งตัวใหญ่มากครับคุณผู้ชม
ครับ แล้วเราก็จะใส่จานที่เราจัดหัวจานเรียงไว้
ครับผม
แต่ว่าจริงๆหัวจานอะไม่ใส่ก็ได้ครับผมก็ไม่กิน
ครับเพื่อความสวยงาม
ปกติผมไม่กินครับแต่ทำให้ดูสวยหน่อย
ทำให้ดูสวยหน่อย มันก็เป็นการแสดงถึงรสชาติอาหารอย่างหนึ่งเวลามาถึงหน้าปุ๊บแล้วดูแบบดูดี
ครับ
น้ำลายไหลขึ้นมาทันทีละ
ใช่จากอาหารราคาไม่แพงมากก็กลายเป็นราคาแพงขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ
ใช่อย่าไปบอกเขาสิเดี๋ยวเขารู้
แต่ว่าร้านผมอาหารไม่แพงเท่าไหร่ครับ
ไม่แพงเท่าไหร่
ครับ
เรากล่าวว่า
ก็
ราคาของอาหารของเรานี่อยู่ในเรทประมาณไหน กลาง
วัยรุ่นวัยกลางคน
วัยรุ่น คนทำงาน
คนทำงานคนมีอายุหรือ
มันไม่
ก็จริงๆก็ได้ทุกวัยนะครับเพราะว่าราคามันไม่ถึงกับสูงมากไงครับ
ได้ทุกวัย ไม่ถึงกับสูงมาก
จะพยายามควบคุมคอสให
ให้ถูกอ่ะ
้ราคาต่ำหน่อยครับอย่างอะไรบางอย่างไม่จำเป็น
แต่
หัวจานบางอย่างผมก็จะไม่ใส่แต่จานนี้ใส่โชว์ครับออกทีวีก็
ใส่โชว์ครับโอเค
ทำให้หล่อหน่อยเผื่อจะเท่
ทำเป็นเท่นิดนึงรายการชื่อทำเป็นเท่นิดนึง
<laughs> ครับ ทำเป็นเท่นิดนึงใช่ผมอยากทำเป็นเท่ก็ลองทำให้เท่ดูฮะ
โอเคเลย โอเคทีนี้จะยังไงต่อ
แล้วก็อันนี้ที่เรายังไม่ใส่นะครับ สองอย่างผมไม่ได้ใส่ไปคลุกผมจะใส่โรย
สองอย่างนี้ โรยแต่งหน้าไป
ข้างบน ครับแต่กี้พริกที่ผมใส่น้อยนิดนึงก็เพราะผมชอบพริกทอดครับพริกตัวเนี้ยพริกทอด
ก็มี อ๋อ ครับผม อือฮึ
เอามือผมล้างแล้ว
ล้างแล้วเลยครับผม
ทำให้ดูสวยนิดนึง ได้แค่นี้ครับ ผมล้างมือแล้ว ขวาก่อน เสร็จ แค่นี้แหละครับ
โอเคเรียบร้อย ก็เป็นนั้นว่าเราได้แล้วสำหรับเมนูกุ้ง
ครับ
สะดุ้งยำกุ้งสะดุ้ง
ครับ
โอเค
ยำกุ้งสะดุ้ง
ยำกุ้งสะดุ้ง
เดี๋ยวลองเข้าไปชิมกัน
เดี๋ยวลองเข้าไปชิมกันครับคุณผู้ชม
ครับ
What a friend we have in Allah.
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ ก็ออกจากครัวกันมาแล้ว อันนี้คือเมนูที่เรา ทำร่วมกันเมื่อกี้
ครับ
ก็คือตัว กุ้งยำกุ้งสะดุ้ง
ใช่
นะฮะเดี๋ยวเราจะได้ชิมกันแล้วก็บนโต๊ะนี่ยังมีอีกหลายเมนูทีเดียว
ครับเป็นเมนูที่ลองทำให้ชิมกัน
อย่างจานนี้เป็นอะไรฮะกาดาฟี่
อันนี้หมึกผัดไข่เค็มครับ
เป็นหมึกผมเห็นเลยว่าโอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยปลาหมึกตัวนี้แล้วเดี๋ยว
ใช่ ครับ อันนี้ก็จะไม่หวือหวามากเท่าไหร่แต่ก็ไม่เหมือนที่อื่นครับ
ยังไงฮะ
เพราะลักษณะของไข่เค็มที่อื่นจะ เอาไข่เค็มลงไปผัดในกระทะเลย
นะฮะ
แต่ของผมอ่ะเตรียมก่อน
เป็นไข่เค็มสดใช่ไหม
ไข่เค็มแดงไข่เค็มสดครับเฉพาะไข่แดงใช่
ใช้เฉพาะตัวไข่แดง อ่าฮะ
ผมก็ เอาไปทำเป็นลักษณะให้มันข้นก่อน
คนก่อนผสมก่อนเลย
ใช่ ผสมก่อนผสมกับ พริกเผาครับไข่เค็มแล้วก็มาผัดลงผัดทีหลังครับ
พริกเผา เดี๋ยวได้ชิมกันแน่นอนเดี๋ยวโดนแน่จานนี้แล้วก็
ครับ อืม
ตัวนี้หน้าตาดีมากถ้าให้เดาเนี่ยดูคล้ายๆกับกุ้ง
ครับ
กระเทียมแต่กระเทียมสีมันออกส้มๆแปลกๆมัน
ใช่ใช่ครับ
เป็นกระเทียมที่สีสันที่ผมไม่เคยเห็นอะจริงๆคือมันคืออะไรฮะ
อือฮึ ปูนิ่ม ผัดกระเทียมฮ่องกงครับ ปูนิ่มกระเทียมฮ่องกงเพราะลักษณะจะเอากระเทียมไปโรยเฉยๆครับคลุกคลุกเอาไปคลุกนิดหน่อยแล้วก็โรยข้างบน
ปูนิ่ม ปูนิ่มจริงก็ไม่ได้หากินนะร้านอาหารมุสลิมไม่ค่อยมีเลยอะ
ครับ
ในเมนูปูนิ่มมาทำเนี่ย
ครับ
และกระเทียมฮ่องกงนี่คือยังไงมัน ทำไมถึงใช้กระเทียมฮ่องกง
ก็ กระเทียมฮ่องกงจริงๆเป็นกระเทียมไทยนี่แหละครับเป็นกระเทียมเม็ดนี่แหละครับก็เอามาซอยซอยกระเทียมลงไปทอดลงไปเจียวเหมือนเจียวเนี่ยครับเจียวให้พอกรอบ
นะฮะ อ่าฮะ
คลุกกับพริกไทย แล้วก็ผงปรุงรสนะครับพวกผงซุปไก่แล้วก็
อ่าฮะ
จะใส่พริกปาปริก้าลงไปด้วยครับที่สีส้มๆที่บอกอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะครับเป็นพริกปาปริก้า
อ๋อ ถึงว่า มันไม่ใช่กระเทียมพริกไทยธรรมดาแต่ว่ามันมีปาปริก้าอยู่ด้วย
อืม ครับ อืม
อันนี้มันเป็น food design ขึ้นมาแล้วนะนิดนึง
ครับ
โอเคแล้วก็ยังไง
จริงๆอาหารมันก็ตามใจเรานิดนึงนะคือ การทำอาหารนะครับผมไม่รู้ว่ากระเทียมฮ่องกงมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
แต่ว่าผมไปเปิดรูปแล้วมันลักษณะหน้าตามันคล้ายอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยลองทำอย่างเงี้ยครับแล้วรสชาติผมก็ลองชิมทำลองใช้พริกตัวนู้นปั่นดูใช้พริกป่นปั่นดูใช้พริกที่เขากินกับพิซซ่าครับพริกละเอียดปั่นดูอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็มาสุดท้ายมาจบที่ตัวนี้แหละครับพริกปาปริก้า
ปาปริก้า
อืม
มันจะมีความหวานของมันนิดนึงปาปริก้าแต่มัน
อือฮึ อือฮึครับ
พริกตัวอื่นมันจะขมบางทีมันให้ความขมเกินไป
อืมใช่ครับ เพราะกระเทียมที่เราเจียวมันออกจะขมนิดๆอยู่แล้วครับกระเทียมอ่ะ
แล้วก็ยังไง อ่าฮะ
ก็ได้พริกปาปริก้านี่แหละ ลงตัวนะผมว่าต้องลองฮะ
เดี๋ยวต้องลองดูแล้วตัวนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นกุ้งนึ่งนมสดครับแต่เป็นกุ้งนึ่งนมสดสูตรของทางร้านนะปกติอะกุ้งนึ่งนมสดจะหน้าตาขาวๆเนียนๆใช่ป่ะครับเนื้อเนียนๆแต่ว่าอันนี้คือสูตรของทางร้านสูตรกุ้งนึ่งนมสดระเบียงบังครับ
กุ้ง ยังไง อ่าฮะ ระเบียงบังคือชื่อในเมนูเป็นอย่างนี้เลย
อืม ครับ
โอเคมันยังไงฮะพิเศษ
ก็ใส่เห็ดหอมด้วยผมอ่ะจะไม่ชอบอาหารลักษณะที่กินไปแล้วรู้สึกเลี่ยนรู้สึกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ผมก็ลองหาอะไรดูที่มันจะตัดความเลี่ยนได้ เพราะว่านมกับกุ้งเนี่ย ถ้าเอามานึ่งด้วยกันเนี่ยมันจะออกรสชาติเลี่ยนๆนิดๆแหละถึงจะมีรสชาติเค็มนิดๆแต่ผมก็เลยเอา
อ่าฮะ เห็ดหอม
เห็ดหอมเนี่ยแหละครับใส่ลงไปตัดเลี่ยนแล้วให้
ครับผม นี่เป็นเห็ดหอมไซส์ใหญ่ด้วยนะ
ครับ
ที่ใช้เนี่ยไม่ใช่ไซส์เล็กเพราะว่าผมดูจากการ
อืม
สไลด์ของแผ่นแล้วมันเป็นมาจากหัวที่ใหญ่อะหัวเห็ดที่ใหญ่
ครับ อืม แล้วมันจะเวลากินมันจะได้ layer อีก layer หนึ่ง layer หนึบๆของใช่มีเนื้อกุ้งด้วยแล้วก็เห็ดหอมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ layer เนื้อไป โอเคแล้วก็ตัวนี้เป็นปลา
ปลาช่อนกระบอกครับ
ช่อนกระบอก
ครับ
ดูไม่ธรรมดาทีเดียวสีเขียวๆนี่คืออะไรฮะที่ติดอยู่บนตัวปลา
อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเลย
ส่วนของทางร้านอีกแล้ว
ใบเตยครับ
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอ่ะ
เอาใบเตยมาทำกับข้าวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนนะใช่ไม่เคยเลย
จริงๆก็มีนะจริงๆลักษณะกลิ่นของใบเตยมาทำกับข้าวหลายอย่างพวกไก่ห่อใบเตยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าใช่ใช่
มันจะมีลักษณะหอมที่เข้ากับอาหารบางตัว
อ๋อ
ผมก็ลองทำดูเหมือนกันครับ
แล้วเสิร์ฟกับตัวกระบอกด้วย
เสิร์ฟกับกระบอกแล้วก็เผาก็เผาในกระบอกครับ
จริงปะเนี่ย
เราจะใส่ปลาลงไปเผาในกระบอก
ผมนึกว่าเอาปลาสุกๆมาวางไว้จริงๆไม่ใช่อ่ะ
จริงๆมันเป็นปลาเผาครับ
เอ้า
ปลาเผาแต่เผาในกระบอก
ฉะนั้นกลิ่นของไผ่ ใบเตยจะอยู่ในนี้เลย
อืม ใช่ ใช่อยู่ในนี้แล้วลักษณะของ
ไม่ธรรมดาจริง
ปกติปลาเผาเกลือทั่วไปเราจะกินหนังมันไม่ได้ครับ
อืม อืม
เพราะเขาจะไม่ลอกเกล็ดไง
อ่า
จะเอาเกล็ดเกลือโปะไปที่เกล็ดเลยแต่อันเนี้ยครับเราทานหนังมันได้ด้วยหนังมันจะมีลักษณะก็หนึบๆอะครับเพราะว่าลอกเกล็ดก่อน
เกลือเลยจะโปะอยู่ตรงนั้น
แล้วลอกเกล็ดก็ต้องเอามาใส่ในกระบอกนี่แหละ
อืม ฮะ
โจทย์มันก็มีอยู่ว่าอ่ะถ้าลอกเกล็ดเนี่ยแล้วเอาไปย่างเนี่ยมันยวบอะครับปลามันจะตัวนิ่มขึ้น
อ่าฮะ
เราก็ต้องหาวิธีใส่ในกระบอก ให้มันสามารถย่างได้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะนี่ในนี้ยังมีเกล็ดอยู่ หรือเปล่าไม่มีแล้วใช่ป่ะ
เอาออกแล้วครับไม่มีแล้วครับเราก็จะกินหนังได้ด้วยเลยอันเนี้ยกินหนังได้ด้วยกินอะไรได้ด้วย
เอาหมดแล้วโอเค กินหนังให้ด้วยแต่เห็นสังเกตว่าจะมีตัว
มีหยกครับมีหยกแล้วก็ชุดผัก
มีหยก นี่ปกติเราจะกินกับพวกเป็ดย่าง
ครับ
แต่ว่าวันนี้เรามีเอามาจัดชุดกับ
ใช่ปลาช่อนกระบอกใช่ครับก็จะมีน้ำจิ้มหลายตัว
ปลาช่อนกระบอก แล้วมีน้ำจิ้ม3ตัวเลย
ครับเป็นน้ำจิ้มเมี่ยง
นะฮะ
น้ำจิ้มมะขามครับน้ำจิ้มมะขามเปียกใช่แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
น้ำจิ้มมะขามเปียกอะ ซีฟู้ดเพราะวันนี้ชิมกันนานแน่นอนเพราะว่ารู้สึกว่ามีรายละเอียดเยอะแล้วก็
อะไรอันนี้อีกอันนึงฮะเหมือนจะเป็นปลาธรรมดาเหมือนจะเป็นปลานึ่งมะนาวธรรมดา
อันนี้อีกอันหนึ่ง คล้ายๆจะเป็นอย่างนั้นแต่ผมว่าดูว่าปลาเนี่ยเป็นปลาที่หน้าตาแปลกๆไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับ ปลาหยกครับ ปลาหยกของทางร้านผมก็
ไม่เคยได้ยินว่าทำเมนูอะไรมาก่อนเลยด้วยซ้ำมันคืออะไรฮะไอตัวปลาตัวเนี้ย
ครับ ปลาหยกก็คือปลาที่ CP พัฒนาสายพันธุ์มาครับเลี้ยงในน้ำก่อย
เป็นน้ำก่อยก็คือน้ำกึ่งทะเลกับน้ำกึ่งจืด
ครับสามารถทำให้เลี้ยงง่ายขึ้นราคาถูกลงมาอะไรเงี้ยครับแล้วลักษณะจะคล้ายๆเนื้อปลาหิมะแต่ราคาจะสูงมากราคาปลาของปลาหิมะครับ
นะฮะ ปลาหิมะใช่เนื้อสูงมากราคาสูงมาก
อันนี้ เราก็ทำให้ หาลักษณะของเนื้อปลาที่มันคล้ายใกล้ใกล้เคียงกันครับ
เดี๋ยวต้องลองดูเดี๋ยวต้องลองดู
แต่ราคาต่ำกว่ากันเยอะ
โอเคเดี๋ยวผมเริ่มเลยด้วยกัน นะฮะ
ครับ
เอาตัวไหนก่อนดี
อันไหนก่อนที่เราทำก่อนเลย
เอาที่เราทำก่อนเลย ก็โดนกุ้งมา กระฟี่ทานด้วยกันผมเขินนะเนี่ยคุณผู้ชมขอโทษที
ตะกี้ผมคุยไว้ไม่รู้ได้อย่างที่คุยเปล่าแต่ว่าจริงๆมันถ้าทานร้อนๆมันจะดีกว่านี้นิดนึงนะ
ก็ กดลงไปอ่ะก็คือเด้ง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 สู้ช้อนอ่ะ ความเด้งของมันจากที่เราไปสะดุ้งมานิดนึงเมื่อกี้
จริงเหรอครับ
คุณผู้ชมครับ โอเคผม เข้าใจแล้วว่า เทคนิคที่เราไปลวก แล้วเราก็ไปสะดุ้งน้ำมันอีกนิดนึงอ่ะ
อืม
มันให้ความเด้งยังไง
อืม
มัน เนื้อกุ้งมันรัดตัว อย่างที่ว่าแล้วมันเด้งดี คือจานนี้จะได้สมุนไพรครบเครื่อง
อืม ถ้าชอบเผ็ดก็ ขอพริกเพิ่มได้ครับพริกทอดผมมาชอบมากผมชอบพริกทอดเนี้ย
เดี๋ยวต่อไปดีกว่าตัวนี้นะ
อือหือ ลองดีกว่าลองกินดีกว่า
ลองดู
ยังพอได้อยู่นะ
สุดยอด คุณผู้ชม
อืมขอบคุณครับ
นี่จะเป็นเมนูโปรดของเมนูหนึ่งเลยครับคุณผู้ชม ปูนิ่ม กระเทียมฮ่องกง
ฮ่องกงครับและ ทานเล่นก็ได้นะฮะ
ไอ้พริกปาปริก้าเนี่ยมีเสน่ห์มากกราฟี่
ทานเล่นก็ได้ ครับ
กระเทียมกรอบแล้วก็ปูนิ่มเนี่ยกรอบนาน
ครับ ก็ของทอดแยกกันครับ ทอดกระเทียมทำจริงๆทำเก็บไว้กินที่บ้านได้ครับกระเทียมเนี่ยเราทำเก็บใส่กระปุกไว้ได้เลย เราจะทอดอะไรก็แล้วแต่ปีกไก่โรยกระเทียมซะหรือว่าจะเป็นปูนิ่มโรยกระเทียมกุ้งโรยกระเทียมได้หมดแหละครับเมนูตัวนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะนิดนึง
อ๋อก็คือ
กุ้งก็ลักษณะจะเป็นกุ้งคล้ายๆอย่างเงี้ยครับกุ้งแชบ๊วยครับแต่ว่าทอดทั้งเปลือกเลยทอดให้เกือบเปลือกกรอบอะครับ
อ่าฮะ
ทอดให้เปลือกกรอบแล้วก็โรยด้วยกระเทียมตัวนี้แล้วก็กินทั้งเปลือกเลย
ก็โรยด้วยกระเทียมตัวนี้ เนี่ยครับก่อนที่ผมจะชิมจนเพลิน จน กลายเป็นอิ่มไปเนี่ยครับเดี๋ยวอยากจะ ให้กาดาฟี่เขาฝากบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าร้านเนี่ยมายังไง แล้วก็จะติดต่อยังไงได้ต้องจองโต๊ะอะไรยังไงไหมหรือว่ามีโปรโมชั่นพิเศษยังไงสำหรับ
อือฮึอือฮึ ได้ครับ
คุณผู้ชม White Channel ของเรา
อือฮึ
มายังไงครับที่ร้านนี้ตอนนี้
มาเข้าได้หลายทางนะครับจะเข้าจากทางหลังรามก็ได้
หลังราม
หลังรามวิ่งเข้าเมืองครับ พอเจอสามแยกเลี้ยวขวา ก็เข้าจากทางรามคำแหง24ตรงมาอย่างเดียวเลย
ตรงเข้ามาตรงยาวเข้ามาเลยผ่าน
ครับเจอแยกก็ตรงมาอย่างเดียวเลย
เจอแยกก็ตรงมาถ้าเจอแยกแล้วตรงมาก็จะเห็นร้านอยู่ด้านขวา
เห็นร้านอยู่ด้านขวามือยูเทิร์นครับยูเทิร์นกลับรถบนอุโมงค์ข้างบนอุโมงค์ใช่
ยูเทิร์นใต้อุโมงค์ บนอุโมงค์ บนอุโมงค์
ก็ข้ามกลับมานิดนึงก็จะเจอร้าน
อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ที่ไป
พัฒนาการครับ
พัฒนาการฉะนั้นคนจะมาจากพัฒนาการก็ได้
ก็ทะลุอุโมงค์ขึ้นมาชิดซ้ายเลย
ทะลุอุโมงค์ชิดซ้ายเลยทันที
ครับ
เดี๋ยวเลยถ้าไม่ทันทีเลย
ครับหรือมาจากเส้นพระรามเก้า
โอเค เส้นพระรามเก้า
ถ้ามาจากในเมือง
เลี้ยวซ้ายตัดเข้ามาเลย
วิ่งออกนอกเมืองเลี้ยวซ้ายเลยไก่ย่างจิรพันธ์ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามา
ไก่ย่าง ก็เลี้ยวซ้ายตัดเข้ามาก็จะเจอร้านเราอยู่ด้านซ้ายเหมือนกัน
ครับผม ครับ
แล้วเบอร์โทรศัพท์ที่ร้าน เบอร์อะไร
081ครับ666 0379ครับใช้เบอร์เดียวกับที่ร้านโคบังครับ
ใช้เบอร์เดียวกัน
ครับ
แล้วเห็นว่าจะให้โปรโมชั่นพิเศษ
ใช่สำหรับรายการทำเป็นเท่ฮะ
สำหรับ รายการ ทำเป็นเท่ตั้งแต่วันที่เปิดร้านเลยนะ อินชาอัลลอฮ์ก็คือเปิดร้าน
ครับ วันที่17ครับอินชาอัลลอฮ์
วันที่ 17 ตุลา
ใช่ครับหลังอีดไป2วัน
หลังอีกไป2วันอินชาอัลลอฮ์จะได้วันนั้นแล้วเราจะให้โปรโมชั่นคุณผู้ชมไปถึง สิ้นพฤศจิกายน
สิ้นพฤศจิกาครับลด 10% ครับ
ลด 10%
แต่ต้องบอกว่ามาจากรายการทำเป็นเท่
ว่ามาจากรายการทำเป็นเท่โอเค
ครับ
คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับการทำอาหารไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดเพียง2มือและ1ใจของคุณผู้ชมวันนี้ผมกับกัดดัฟฟี่ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้า เวลา 3:30 นโดยประมาณครับจะพาไปที่ไหนจะพาไปกินอะไรทำเมนูอะไรนั้นอยากให้คุณผู้ชมติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
What a friend we have in Allah. What a friend we have in Allah. Call to Him who answers prayer. All around me sand is sinking.